สวัสดีครับ เช้านี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสี่ทับสามสิบแปด เมื่อคืนนี้ก็มีคิกออฟกัน สอง คู่นะครับ ก็ประกอบไปด้วย แอสตันวิลล่านะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เป็นคู่ห้าทุ่มนะครับ คู่ก่อนหน้านี้ก็คือเวสต์แฮมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับที่อาร์เซนอลอาร์เตต้าก็ได้วิ่งรอบสนามแบบสบายใจอีกแล้ว ถล่มเวสต์แฮมไปหกประตูต่อศูนย์ เดวิดมอย เดวิดมอย โทษขออภัย เดวิดมอย อ่า ก็ทำได้ดีที่สุดก็คือให้โดนถล่มคาบ้านไป ศูนย์ประตูต่อหก จี้ลิเวอร์พูลขึ้นมาแล้วก็จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาอย่างเต็มตัวละ คู่ก่อนหน้านี้ก็คือ Nottingham Forest นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของ นิวคาสเซิลสาลิกาดง ก็นิวคาสเซิลนะครับ ทีมเยือนเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้ ชนะไปสามประตูต่อสองนะครับ ก็เป็นวันของทีมเยือนทั้งหมดเลย คู่ที่สามนะฮะ แอสตันวิลล่าครับ ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชนะไปนิ่มๆ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บสามแต้มออกมาจากบ้านของแอสตันวิลล่าได้สำเร็จนะครับ ก็เป็นอะไรที่ที่เซอร์ไพรส์มากนะ โดยเฉพาะคู่อาร์เซนอลนะครับ ถล่มขุนค้อนคาบ้าน ก็แถวๆลอนดอนด้วยกันนั่นแหละ หกประตูต่อศูนย์ สงสัยกินยาผิดซองแล้ว เวสต์แฮม ไม่ตั้งรับแล้วรอสวน คงเสียประตูเสียประตูแบบรวดเร็วนะครับ ภายใน สิบ นาทีสุดท้ายของของครึ่งแรกนะครับ สามประตูต่อศูนย์ แอดนั่งนั่งดูไฮไลท์อยู่ ก็ สามประตูต่อศูนย์ ก็คงเปิดหน้าแรกแล้วทีนี้ พอเปิดหน้าแรกก็เสียแล้วเสียอีก ไปลองไปปรึกษาลิเวอร์พูลดูจะแก้ไขยังไง พวกโดนอาร์เซนอลถล่มนะ คู่ คู่ดึกของวันพรุ่งนี้จะมีอีกหนึ่งคู่นะครับ นัดที่ ยี่สิบสี่นี่ทับสามสิบแปด มีคริสตัลพาเลซนะครับ ต้องไปต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ <coughs> ปอเชติโนออกมา ละล่ำละลักอยู่ว่า เอ๊ะลิเวอร์พูลแพ้ทำไมไม่โดนเหมือนผมบ้างอะไรประมาณนี้ อ่าก็ก็ไปนู่นแล้วนะ <laughs> เป็นอะไรที่ น่าเห็นใจอยู่เชลซี เขาทุ่มเงินให้แล้วปอเชติโน คุณต้องมีวิธีการในการทำทีมทำอย่างไรแค่นั้นแหละต้องถามตัวเอง อย่าไปถามนักข่าวหรือ หรือแฟนคลับหรือ เอฟ ซี เอฟ ซี แล้วก็ นักข่าวเนี่ยเขาไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้ <coughs> เรามาดูอันดับตารางนะครับ เรามาดูอันดับตาราง <coughs> ขออภัย อันดับตารางก็ ลิเวอร์พูลนะครับ นำเป็น <coughs> ที่หนึ่งอยู่ชนะเบิร์นลี่ไป สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์อะ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สอง มีอยู่ ห้าสิบสี่ แต้ม ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง ยี่สิบสาม ชนะ สิบหก เสมอ สี่ แพ้ สาม มี ห้าสิบสอง แต้ม อาร์เซนอลมาแล้วฮะ อาร์เซนอล แข่ง สิบ ยี่สิบสี่ ชนะ สิบหก เสมอ สี่ แพ้ สี่ มี ห้าสิบสอง แต้ม คือทั้งสามทีมเนี่ยทีมที่ได้เปรียบที่สุดคือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพราะว่าแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด ถ้าหาก ลงพร้อมๆกัน ก็คือเอานัดเก็บตกมาให้แมนซี่ก็เชื่อว่าแมนซี่ก็จะเก็บสามแต้มได้ จะขึ้นเป็น ห้าสิบห้า นำ นำ นำลิเวอร์พูลได้แน่นอน อันดับที่สี่ สเปอร์นะครับ สเปอร์แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ ห้า มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน แอสตันวิลล่าครับ เริ่มหล่นลงมาแล้ว ตามสภาพเขาละ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ หก ไปแล้ว มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์เนี่ย อันดับที่หกนะครับ เรียบเรียกเคียงเคียงมาแล้วจะเข้าพื้นที่ให้ได้แล้วครับ top five นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ แข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ เก้า มีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ อ่าเรียบเรียบเคียงเคียงเข้าไปแล้ว อ่าขึ้นหลัก สี่สิบ แล้วคะแนน แต้มได้ไม่ไม่ติดลบแล้วเป็น ผลต่างลูกประตูไม่ติดลบแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ไม่เสียอ่าเป็นศูนย์อยู่ ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆนิวคาสเซิลนะครับอ่ากระโดดขึ้นมาน้อยนึงแล้ว ลำดับที่เจ็ดแข่ง ยี่สิบสี่ ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบ มีอยู่ สามสิบหก ก็หวังว่าจะเข้าพื้นที่ ยุโรปพวกยุโรปยูโรป้ายูโร ยู ซี แอล อะไรประมาณเนี้ยหวังว่าจะเข้าพื้นที่ด้วยนะครับ เนี่ยครับ คู่เด็ดๆ ลำดับที่ สิบเอ็ด ของเชลซีนะครับ เขาเข้าไปเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องฝากถึง ปอเชตติโน่นะครับเขาเขาเข้าไปเลยนะครับ เทนฮากเขาขึ้นไปเลยนะครับ เรายังอยู่ที่ สิบเอ็ด อยู่เลย แข่ง ยี่สิบสาม ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ทั้ง สิบเลยไหมมีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้ม ถ้าหากว่าแพ้แพ้ปู่ลอยอีกนะครับ ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ถ้าแพ้ปู่ลอย แต่ถ้าชนะเนี่ย ขึ้นไปไม่เท่าไหร่หรอก ขึ้นไป สามสิบสี่ แต้มจะเหนือวูฟชั่วคราว จะเหนือวูฟก่อนอาทิตย์นี้ แต่ถ้าเสมอ ก็อยู่ที่เดิมถ้าชนะจะเหนือวูฟแต่ถ้าแพ้ก็ก็ก็เตรียมสารวันเตี้ยลงไปอีกแล้วแหละ โซนตกชั้นก็จะมีเอฟเวอร์ตัน เบอร์นลี่ เชฟฟิลด์เหมือนเดิมนะครับ ในโซนตกชั้นนี่จะมีเชฟฟิลด์นะครับที่เอาชนะลูตันได้ ลูตันก็แตะเบรกซะแล้ว แตะเบรกชะลออแบ่งแต้มให้กับเชฟฟิลด์ก่อนอ่าก็ลองดูเพื่อนรักเพื่อนแท้กันก็ไม่ทิ้งกัน แตะเบรกรอก่อน ก็จะมาคู่ขี้สูสีกันตรงลูตันกับเอเวอร์ตัน ถ้าหากเอเวอร์ตันยังยังยืนการจะอยากจะแพ้อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย ลูตันแซงเอ่อน่าจะโกยโกยหนีแน่อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเอเวอร์ตันชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นไปอีกแหละอ่าเป็นเป็นอะไรที่ยังไม่ทิ้งห่างกันนะครับ แต้ม แต้มยังสูสีกันอยู่ในโซนตกชั้น ครับนัดนี้คือนัดที่ ยี่สิบสี่ทับสามสิบแปด นะครับ จะมีเตะอีกพรุ่งนี้นะครับ เป็นคู่สุดท้ายของของนัดนี้ของอาทิตย์นี้ เชลซีต้อนรับการมาเยือนปู่ลอยคริสตัลพาเลซอย่างไรติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ